เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็ตามชื่อคลิปตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาลองทดสอบการ์ดกิจกรรม Benimaru กันครับแล้วก็เทียบกันระหว่างการ์ดหมาเน่านะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยประกอบการตัดสินใจว่าเราควรจะแลกมาไหมหรือเราควรจะแลกกี่ใบนะครับอ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผมอ่ะ เริ่มมานะครับผมเริ่มมานะครับผมก็จะให้ดูก่อนนะครับว่าผมเนี่ยมีการ์ดอยู่นะครับสองชนิดเลยนะครับก็คือการ์ดเวอริตที่เพิ่ม Final M Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าเกิดเป็นสายกายภาพก็จะเป็นการ์ดมาดุกเพราะว่ามันเปลี่ยนแค่ตัว M เนี่ยเป็นตัว P ก็คือ Final P Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับกับการ์ดใหม่ล่าสุด Benimaru การ์ดที่เพิ่ม Final P แปดเปอร์เซ็นต์ Final M แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปกติแล้วก็แต่ละอาชีพก็ใช้แค่บรรทัดเดียวนะครับเหมือนเขาออกแบบการ์ดมาเพื่อให้แบบว่าเออใบเดียวใช้ได้ทั้งสองสายเลยนะครับใบนี้นะครับก็ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการ์ดที่ใส่ส่วนหัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใส่ได้ทั้งหมดสามใบนั่นเองนะครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบจากการตีปกติง่ายๆนะครับว่า damage ที่แบบไม่ได้เยอะมากแบบผมคือน้อยเอาง่ายๆว่า damage น้อยแบบผมเนี่ยจะแรงขึ้นเยอะหรือเปล่าถ้าใส่ Benimaru นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับเราจะไม่ buff อะไรเลยนะฮะตีไปครับผมประมาณ สามหนึ่งห้าหกสอง นะอันนี้คือแบบไม่ critical นะครับ สามหนึ่งห้าหกสอง นะผมจะพิมพ์เอาไว้นะครับผมว่าตี เท่ากับ สามหนึ่งห้าหกสอง นะครับอันนี้คือแบบไม่มีการ์ดอะไรเลยนะครับไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเลยแม้แต่ใบเดียวนะครับตรงนี้นะโอเคเนาะอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองใส่การ์ดเวอริตเข้าไปหนึ่งใบนะครับอ่ะลืมบอกไอ้ buff ที่ขึ้นมานะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ damage นะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่การ์ดเวอริตหนึ่งใบนะครับเสียบการ์ดเข้าไปที่แว่นตาก็ได้ครับปุ๊บ อ่ากลายเป็น สามสองแปดสี่สี่ นะครับ สามสองแปดสี่สี่ นะครับ หมาเน่า สามสองแปดสี่สี่ นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่แรงขึ้นมานะครับผมก็แรงขึ้นมาประมาณคร่าวๆประมาณ หนึ่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมที่แรงขึ้นมานั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถอดการ์ดเวอร์ลิตออกก่อนนะครับเทียบกับ Benimaru หนึ่งใบก่อนนะหนึ่งใบก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยววิ่งไปก่อนนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ถอดการ์ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่แว่นเมื่อกี้นี้ก็ไม่มีการ์ดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะใส่การ์ด Benimaru เข้าไปที่แว่นเหมือนกันเลยนะครับปึ๊บใส่เข้าไปแล้วครับได้มา แปดเปอร์เซ็นต์ นะ กลายเป็น สามสามสองเจ็ดสอง นะครับผมอ่า Benimaru นะฮะ กลายเป็น สามสามสองเจ็ดสอง นะครับผมสิ่งที่แรงขึ้นมาเนี่ยก็คือแรงขึ้นมาจากเวอร์ลิตเนี่ยแค่ประมาณ สี่ร้อย เท่านั้นนะครับความห่างแค่ประมาณ สี่ร้อย นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ก็เพิ่มนะแต่ก็เพิ่มอยู่แล้วนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็คือคุณสามารถใส่ได้สามใบนะครับสามใบหมายความว่าอะไรครับผมสามใบหมายความว่าห่างกัน สองเปอร์เซ็นต์ สามใบคือ หกเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดคุณใส่ Benimaru เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามใบเลยนะครับมันจะเทียบเท่ากับคุณใส่เวอร์ลิตเนี่ยสี่ใบถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่สามใบปุ๊บเนี่ยมันห่างใบละสอง สอง สองเนี่ยรวมเป็นหกก็คือจะเหมือนกับใส่เวอร์ลิตสี่ใบเลยแต่จริงๆความเป็นจริงแล้วมันใส่ได้แค่สามใบเพราะว่ามันมีรูให้ใส่แค่สามช่องนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบเวอร์ลิตสามปะทะเวอร์ลิตสอง Benimaru หนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเตรียมการ์ดก่อนนะฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใส่เวอร์ลิตมาที่หัวเนี่ยทั้งหมดสามใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราจะมาลองตีธรรมดาดูนะครับว่าถ้าเรามีสามใบแล้วเนี่ยเราจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับ อ่าดูครับโอ้โหกิดติดคิรัวๆนะครับ กลายเป็น สามห้าสี่ศูนย์เก้า นั่นเองนะครับผม สามห้าสี่ศูนย์เก้า สำหรับเวอร์ลิตสามใบนะครับผมมาเน่าสาม สามห้าสี่ศูนย์เก้านะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น damage ที่เพิ่มขึ้นมาจากการใส่สามใบนะครับถ้าเทียบกันตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับที่ไม่มีสักใบหนึ่งเนี่ยก็แรงขึ้นมาอยู่ประมาณ สาม สี่พัน นะครับอ่าจาก สามหนึ่งห้าหกสอง เนี่ยกลายเป็น สามห้าสี่ศูนย์เก้า เนี่ยก็แรงขึ้นมาประมาณ สี่พัน นั่นเองนะครับสำหรับ damage ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับอันนี้เราจะไม่เทียบกับแบบระดับสุลต่านหรืออะไรนะเพราะอันนั้น damage เขาจะเวอร์นะครับอันนี้ damage เราเอาแบบหลักหมื่นพอนะครับ <laughs> โอเคนะก็ประมาณ สามห้าสี่ศูนย์เก้า นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอา Benimaru มาใส่ใบหนึ่งนะครับว่ามันจะต่างมากหรือเปล่านะครับผม โอเคครับเพื่อนๆผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการเปลี่ยนการ์ดมาเรียบร้อยเป็น Benimaru หนึ่งเวอร์ลิตสองนะครับผมอันนี้นะก็เดี๋ยวจะลองให้ดูนะจริงๆต้องขอโทษด้วยที่แบบไม่มีไอ Benimaru สามใบที่แบบจะ test ให้ดูนะครับผมอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ สามห้าแปดสามหกนะครับสามห้าแปดสามหกนะอันนี้คือสิ่งที่ได้มานะครับผม สามห้าแปดสามหก นะครับผมอันนี้นะครับคือ damage ที่เพิ่มขึ้นมาจากการแลก Benimaru เพิ่มมานะครับคือเพิ่มมาแค่ประมาณ สี่ร้อย เท่านั้น คือน้อยมากๆนะครับแต่อย่าลืมว่าใส่ได้สามใบก็อาจจะเพิ่มได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนี่คือการ test นะครับผมทีนี้เรามาพูดถึงกันนะครับในคน damage ระดับกลางๆแบบเราเนี่ยเราจะ ลงทุนอะไรดีนะครับผมอ่ะเรามาดูที่ตลาดกลางกันนิดนึงนะครับผมตลาดกลางนะซึ่งแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะต้องไปคำนวณกันเองเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่เนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์ Valkyrie นะครับตลาดอาจจะราคาไม่เท่ากันนะครับการ์ดนะครับที่ใส่ใน Headgear นะครับตอนนี้นะสำหรับสายเวอร์ลิตเนี่ยคือราคาเพียงแค่ สายเวทเนี่ยคือราคาเพียงแค่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น เท่านั้นนะครับแต่มาดุกเนี่ย หกแสนแปดหมื่น นะครับผมนี่ราคาก็จะต่างกันค่อนข้างเยอะเกือบเกือบสามเท่าเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการ์ด P Damage Bonus กับ M Damage Bonus นะครับทีนี้เราถามว่าเราคุ้มไหมที่จะเอา Benimaru มานะครับคุ้มไหมนะครับ Benimaru เนี่ยก็คือราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเหรียญเงินนะครับสองร้อยสี่สิบเหรียญเงินในเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ย สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าสมมุติว่าคูณกันแล้วเนี่ยคูณสองร้อยสี่สิบนะเอาราคาตรงนี้นะครับผมจะได้ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับจะได้ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ถ้าคุณ pre-order คุณจะได้ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น แต่ในทางกลับกันถ้าคุณเอาสองร้อยสี่สิบเนี้ยมาขายคุณก็จะได้ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น หักภาษีเท่าไหร่ว่ากันไปตามที่คุณขายได้ในสัปดาห์นั้นนะครับก็ ห้าแสนแปดหมื่น เนี่ยคุณสามารถเอามาซื้อนะครับ เวอร์ลิตการ์ดเนี่ยได้สองใบเลยนะ เออได้ประมาณสองใบเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันตกใบละ สองแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองแต่ถ้าสมมุติว่าเอามาขายซื้อมาดุกเนี้ย no ห้ามทำนะครับแต่ถ้าเอามาขายซื้อเวอร์ลิตเพื่อพัฒนาตัวละครเราเนี่ยทำได้นะครับหรือถ้าแบบเออดูคลิปนี้แล้วแบบเออคิดว่าเดี๋ยวกิจกรรมใกล้หมดแล้วราคาเหรียญคงลงอันนั้นก็ลองเสี่ยงรอดูก็ได้นะครับเผื่อราคามันจะไม่ใช่ ห้าแสนแปดหมื่น มันอาจจะเหลือ ห้าแสน สี่แสน สามแสน อันนี้ก็แล้วแต่ราคาของเหรียญนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไอ้ที่ผมพูดมาในเรื่องตลาดเนี่ยคือเพื่อนๆก็ต้องไปคำนวณเอาเองตามเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ลองดูถ้าเกิดเป็นตอนนี้เลยที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยขายเหรียญให้หมดแล้วซื้อเวอร์ลิตสองใบคุณได้ M โบนัสเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าคุณก็จะเก่งได้เร็วกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของเวลาด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคนะก็ test ให้ดูได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมก็ยังมี Benimaru แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ คงไม่ได้แลกเพิ่มนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับก็หวังว่าดูคลิปนี้จบแล้วแบบเอ้ยประกอบการตัดสินใจได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบ damage เยอะๆจริงๆก็มันก็อาจจะเห็นผลค่อนข้างเยอะ gap ระหว่าง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเยอะแต่ถ้า damage น้อยหรือ damage กลางๆแบบผมเนี่ยก็จะเห็นค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมถ้าใครใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ